ช่วงนี้มาติดตามข่าวกันต่อนะครับ ชาวท่าแร่จังหวัดสกลนครครับก็เร่งตกแต่งแล้วก็ประดับประดาบ้านเรือนครับเพื่อต้อนรับเทศกาลแห่ดาว ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ ชาวบ้านในตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครต่างเร่งมือตกแต่งบ้านเรือนด้วยดาวกระดาษ สีสันสวยงามเพื่อเข้าร่วมในประเพณีแห่ดาว ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของที่นี่นะครับและถือเป็นประเพณีที่ชาวบ้านท่าแร่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวคริสเตียนถือปฏิบัติ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในวันคริสต์มาส โดยปีนี้นะครับจะมีชุมชนต่างๆ จัดขบวนแห่ดาวมาร่วมในงานกว่า 300 ขบวน ซึ่งในปีนี้มีขบวนแห่ดาวของชาวคริสต์ในจังหวัดหนองคาย นครพนม มุกดาหาร และกาฬสินธุ์เข้าร่วมด้วยครับ นายมิตรดำรงซึมเมฆประธานสภาอบต.ท่าแร่ได้บอกนะครับว่าชาวคริสต์ถือว่าวันคริสต์มาสเป็นวันที่พระเยซูลงมากำเนิด เพื่อไถ่บาปของมวลมนุษย์ ส่วนดาวที่สร้างขึ้นมานี้เป็นไปตามความเชื่อที่ว่าดาวนำทางให้พระเยซูลงมาเกิด ซึ่งชาวคริสต์ทั่วไปจะมีการแห่ดาว โดยเฉพาะที่ท่าแร่ ได้ถือปฏิบัติสืบต่อมาเกือบ 100 ปีแล้ว ซึ่งประเพณีนี้ครับถือเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย สำหรับเทศกาลแห่ดาวของจังหวัดสกลนครจะมีขึ้นในเวลา 6 โมงเย็นของวันที่ 24 และ 25 ธันวาคมนี้ครับ คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมขบวนแห่ดาวไม่น้อยกว่า 20,000 คน โดยนักท่องเที่ยวที่มายังจังหวัดสกลนครนะครับจะได้ชื่นชมกับทัศนียภาพตะวันรอนที่หนองหานและบ้านโบราณท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายครับ